ครับก็มาต่อกันสูตรหลักสิบนะครับ สูตรหลักสิบสูตรที่หนึ่ง ดูนะครับดู งวดของวันที่สิบเจ็ดเดือนหนึ่งเราใช้หลักร้อยบวกกับหลักสิบนะครับ สามบวกเจ็ด เท่ากับสิบนะครับ สิบแล้วนับ ถอยหลังนะครับนับถอยหลัง เก้า แปด เจ็ด หลักสิบนะครับนับถอยหลัง ใช้หลักร้อยบวกหลักสิบผลลัพธ์ได้เท่าไหร่นับถอยหลังนะครับ สามบวกเจ็ดเท่ากับศูนย์นับถอยหลังก็คือเก้า แปด เจ็ดนะครับ ต่อมางวดของวันที่หนึ่งเดือนสองออกแปดศูนย์ศูนย์นะครับ หลักสิบของเรามีศูนย์ไหมครับมีนะครับตรงกันครับ งวดของวันที่หนึ่งเดือนสอง แปดศูนย์ศูนย์เราใช้หลักร้อยคือแปดบวกกับหลักสิบก็ศูนย์บวกแปดเท่ากับแปดนะครับ แปดและเจ็ด หก ห้านะครับ งวดของวันที่สิบหกเดือนสอง สาม ห้า หก สาม หก สี่นะครับสาม ห้า หก สาม หก สี่ หลักสิบของเรา เลขหกนะครับมีนะครับ คิดต่อครับสามบวกหก เท่ากับเก้านะครับนับถอยหลังคือแปด เจ็ด หกนะครับ งวดของวันที่หนึ่งเดือนสาม เลขที่ออกสี่ สาม เก้า หก แปด หก หลักสิบมีแปดนะครับนี่ก็แปดนะครับ ต่อมางวดของวันที่สิบหกเดือนสาม หนึ่ง สาม สี่ เก้า หนึ่ง แปด ดูนะครับ หลักสิบ ของงวดวันที่หนึ่งเดือนสามคิดออกมาได้คือสี่ สาม สอง หนึ่งหลักสิบคือหนึ่ง ตรงกันครับตรงกัน งวดของวันที่สิบหกเดือนสาม หนึ่ง สาม สี่ เก้า หนึ่ง แปด เอามาคิดในงวดถัดไปเลยครับเก้าบวกหนึ่งเท่ากับศูนย์ใช่ไหมครับ ศูนย์นับถอยหลังก็คือแปด เก้าแล้วก็เจ็ด ผลของออกวันที่สิบวันที่หนึ่งเดือนสี่ ศูนย์ หก หก เจ็ด สอง ศูนย์ ดูสิครับ ไม่มานะครับงวดนี้ไม่มา แหม เล่นเอาซะ สลับตำแหน่งกันหมดเลยนะครับงวดนี้ ดูนะครับไม่มาไม่เป็นไรครับถือว่ายังผิดอยู่แค่ครั้งเดียว สองครั้งผมยังให้อภัยสามครั้งผมยกเลิกเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นสูตรไหนสามครั้ง คิดต่อเลยครับศูนย์ หก หก เจ็ด สอง ศูนย์ เจ็ดบวกสอง เท่ากับเก้านะครับ ลองดูสิครับงวดนี้หลักสิบของเรา เก้า แปด เจ็ด หก จะมาหรือเปล่านะครับนี่คือสูตรหนึ่งนะครับ ต่อมา สูตรสิบสูตร หลักสิบสูตรสองนะครับวิธีการคิดก็คือใช้หลักร้อยสิบหน่วยมาบวกกัน ดูนะครับเพื่อนๆดูให้ดี สามบวกเจ็ดบวกหนึ่ง เท่ากับ สิบเอ็ด นะครับ สิบเอ็ด สิบเอ็ด บวกอะไรเท่ากับสิบเอ้ยหนึ่งบวกอะไรเท่ากับสิบก็คือเก้านะครับ เก้าเรานับเพิ่มแต้มนะครับ เป็นหนึ่ง เก้า แล้วก็ศูนย์ แล้วตัวแปดนี่ก็คือการถอยหลังนะครับ ถอยหลังมา มาหนึ่งตำแหน่ง แต่หนึ่งตำแหน่งที่เราถอยเนี่ยมันก็คือเก้ามันก็คือศูนย์ใช่ไหมครับมันก็คือศูนย์นะครับศูนย์มันมีแล้วใช่ไหมครับไม่เอาครับเก้าล่ะครับ เก้าก็มีแล้วใช่ไหมครับก็ไม่เอาครับก็ถอยหลังก็ต้องเป็นแปดนะครับ เพราะว่าศูนย์กับเก้าเขามีแล้ว งวดของวันที่ หนึ่งเดือนสองนะครับเก้า สอง เจ็ด แปด ศูนย์ ศูนย์ หลักสิบสูตรนี้มีศูนย์ของเราก็มีนะครับ ของเราก็มีศูนย์ คิดต่อครับแปดบวกศูนย์บวกศูนย์ เท่ากับแปดนะครับแปดบวกอะไรเท่ากับสิบก็คือสองเพิ่มไปหนึ่งตำแหน่งก็คือสามลดไปหนึ่งตำแหน่งก็คือเจ็ดนะครับได้เจ็ด แปด สอง สามนะครับ งวดของวันที่สิบหกเดือนสอง สาม ห้า หก สาม หก สี่ หลักสิบ คือหกนะครับของเราไม่มีนะครับหก ไม่มี คิดต่อครับสามบวกหกบวกสี่เท่ากับสิบสามนะครับ สามบวกอะไรเท่ากับสิบก็คือเจ็ดนับไปหนึ่งตำแหน่งก็คือแปด ลดไปหนึ่งตำแหน่งก็คือสองนะครับจะได้สอง สาม เจ็ด แปด นะครับ งวดของวันที่หนึ่งเดือนสาม เลขที่ออกสี่ สาม เก้า หก แปด หก นะครับ หลักสิบมีแปดของเราก็มีแปดงวดนี้ นี่มันไม่เข้าแล้วก็มันมาเข้างวดนี้ต่อนะครับ คิดต่อครับหก แปด หก หกบวกแปดบวกหกเท่ากับยี่สิบนะครับ ในเมื่อ ศูนย์มันไม่มีค่านะครับ เรานับต่อไปเลยครับ ก็คือ หนึ่งแล้วก็สองนะครับนับถอยหลังไปหนึ่งจังหวะหนึ่งแต้มก็คือเก้าจะได้เป็นเก้า ศูนย์ หนึ่ง สองนะครับ งวดของวันที่สิบหกเดือนสาม หนึ่ง สาม สี่ เก้า หนึ่ง แปด นะครับ หลักสิบมีหนึ่งนะครับหลักสิบก็มีหนึ่งนะครับ คิดต่อครับ เก้า หนึ่ง แปดเรามาบวกกันเลยครับเก้าบวกหนึ่งบวกแปดเท่ากับสิบแปดนะครับ สิบแปด แปดบวกอะไรเท่ากับสิบก็คือสองนะครับสองแล้วก็สามเพิ่มไปแต้มหนึ่งลดไปหนึ่งแต้มก็คือเจ็ด จะได้เป็นเจ็ด แปด สอง สาม มาดูสิครับงวดของวันที่หนึ่งเดือนสี่ ศูนย์ หก หก เจ็ด สอง ศูนย์ หลักสิบมีสองอันนี้ก็มีสองนะครับงวดนี้ถูกนะครับถูกแล้วครับ คิดต่อครับ ศูนย์ หก หก เจ็ด สอง ศูนย์ ร้อยสิบหน่วยบวกกันเจ็ดบวกสองบวกศูนย์เท่ากับเก้านะครับ เก้าบวกอะไรเท่ากับสิบ นะครับเก้าบวกอะไรเท่ากับสิบ ก็คือ หนึ่งนะครับแล้วก็สอง อ่าอันนี้ผมผิด เดี๋ยวผมขอแก้เลยดีกว่านะครับ ขอแก้เลย ถ้าลดไปก็ต้องเป็นศูนย์นะครับต้องเป็นศูนย์นะครับ ดูใหม่ครับจะได้เป็นศูนย์ เก้าหนึ่งสอง ดูนะครับหลักหลักสิบ หลักสิบสูตรสอง งวดของวันที่ หนึ่งเดือนสี่ หลักสิบศูนย์เก้าหนึ่งสองนะครับเพื่อนๆศูนย์เก้าหนึ่งสองดูที่ว่าจะมาไหมหลักสิบสูตรนี้ ส่วนหลักสิบสูตรสาม หลักสิบสูตรสามนี้เป็นสูตรใช้เลขบังคับบวกนะครับ เราจะใช้เลขบังคับคือเลขสามหกสองนะครับเป็นตัวบวก <coughs> ตัวตั้งก็คือเราใช้หลักสิบนะครับหลักสิบของรางวัลที่หนึ่ง มาดูครับ เจ็ดเก้าห้าสองแปดสาม เอาแปดมาตั้งนะครับแปดคือหลักสิบบวกด้วยเลขบังคับคือสามหกสองนะครับ สามหกสอง เห็นไหมครับ มันก็จะเริ่มเข้าตั้งแต่งวดของวันที่สิบเจ็ดเดือนสิบสองนะครับ เลขที่ออกก็คือ เก้าสามศูนย์สองห้าห้าเอาหลักสิบครับหลักสิบบวกก็คือห้าบวกได้สามหกสอง ห้าบวกสามบวกหกบวกสองจะได้เป็นแปดหนึ่งเจ็ดนะครับ ดูนะครับวันที่สามสิบเดือนสิบสองออกสองหนึ่งเจ็ดหลักสิบก็คือหนึ่งมานะครับ คิดต่อครับหลักสิบก็คือหนึ่งบวกด้วยเลขบังคับคือสามหกสอง ดูนะครับ หนึ่งบวกสามเท่ากับสี่ หนึ่งบวกหกเท่ากับเจ็ด หนึ่งบวกสองเท่ากับสามนะครับ ดูครับ งวดของวันที่สิบเจ็ดเดือนหนึ่ง สามเจ็ดหนึ่งนะครับเลขที่ออก หลักสิบก็คือเจ็ดของเราก็มีนะครับเจ็ด คิดต่อครับเจ็ดบวก สามหกสอง จะได้เป็นศูนย์สามเก้านะครับศูนย์สามเก้าหลักสิบของงวดวันที่หนึ่งเดือนสอง ศูนย์นะครับออกแปดศูนย์ศูนย์หลักสิบคือศูนย์ของเราก็มีนะครับมีเหมือนกัน ต่อเลยครับศูนย์ บวกอะไรมาบวกเลขบังคับคือสามหกสอง ก็คือสามหกสองนะครับ หลักสิบของงวดวันที่สิบหก เดือนสอง สามห้าหกสามหกสี่ ดูนะครับหก เราก็มีนะครับหก <coughs> คิดต่อแล้วครับหกบวกเลขบังคับสามหกสอง จะได้เป็นเก้าสองแปดนะครับ งวดของวันที่หนึ่งเดือนสามเลขที่ออกสี่สามเก้าหกแปดหก ดูนะครับ แปดนะครับ แปดนะครับ คิดต่อครับ แปด บวกด้วยสามหกสอง แปดบวกสาม แปดบวกหก แปดบวกสองจะได้เป็น หนึ่งสี่ศูนย์นะครับ งวดของวันที่ สิบหกเดือนสาม ออกเก้าหนึ่งแปดนะครับ หลักสิบของเรามีไหมหนึ่งมีนะครับ คิดต่อแล้วครับ เก้า หนึ่ง แปด เอาหนึ่งมาตั้งแล้วครับ บวกได้สาม หก สอง จะได้เป็นสี่ เจ็ด สาม เห็นไหมครับ เป็นสี่ เจ็ด สาม พองวดของวันที่หนึ่งเดือนสี่ หก ศูนย์ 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 หก หก ขอโทษครับ ศูนย์ หก หก เจ็ด สอง ศูนย์ หลักสิบออกสองนะครับ แต่ของเรา ไม่มีนะครับ ไม่มี แม้มาเจ็ด เจ็ดมาอยู่เป็นหลักร้อยเสีย ไม่เป็นไรครับ ถือว่ายังให้ <coughs> ยังให้โอกาสสูตรนี้อยู่อีก คิดต่อครับ เจ็ด สอง ศูนย์ หลักสิบก็คือสองนะครับ หลักสิบก็คือสอง เอาสองบวกได้เลขบังคับคือสาม หก สองนะครับ เลขที่ได้ก็คือ สองบวกสามเท่ากับห้านะครับ สองบวกหกเท่ากับแปด สองบวกสองเท่ากับสี่ จะได้เป็นห้า แปด แล้วก็สี่นะครับ สำหรับคลิปหลักสิบ ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวจะตามด้วยคลิปหลักหน่วยนะครับ